สวัสดีเด้อจ้ะ พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan ตอนเช้าที่ที่เก่าที่เดิมเนาะค่ะเนาะบ้านสวนเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งเสียงนกเสียงการ้องแดดกำลังส่อง บรรยากาศเด้อค่ะ มากินกาแฟต้มสุกใหม่ๆอุ่นๆเนาะค่ะเนาะ มาเด้ออันสบายดีกันหมดทุกบ้านทุกครัวเรือนแม่นบ่ค่ะฉลองปีใหม่ก็แฮปปี้กันแม่นเนาะ ญาติๆเจอกันค่ะ ญาติๆเจอกันก็ม่วนเมื่อวานนั้นเอื้อยตุ๊กตาก็ไป กินนั่นปีใหม่อยู่บ้านเอื้อยค่ะ ไปตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่ง กลับมาฮอดเรือนดึกค่ะพู้นเลยก็ได้ ม่วน พากันซุมกันเนาะค่ะเนาะ อันลางคนญาติๆมันก็มาหาเพราะว่ามันบ่ได้เห็นกันเหิงซี้ค่ะ ก็คักค่ะลูกหลานก็พ้อกันหมด ก็พากันอั่นคุยกันเนาะค่ะเนาะ คุยกันแด่ก็ ประเพณีไทยมันก็มีการดื่มเนาะค่ะเนาะ แต่บ่ได้มีเหล้ามีแต่ก็มีแต่ดื่มเบียร์เมื่อวาน ดื่มเบียร์กันก็ม่วนค่ะ หลานชายก็เป็นดีเจจัดเพลงให้ฟังเบิ่ง จักฮ้องจักรำจักเต้นเนาะค่ะเนาะมีหมด <laughs> ก็คักค่ะอันแฮปปี้ก็ส่งท้ายอัน ปีเก่าปีใหม่ต่อกันเนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้มันวันที่หนึ่งแม่นบ่ค่ะมันก็เป็นปีใหม่กินปีใหม่มื้อนี้มันวันที่สอง คนก็กลับไปทำงานเนาะค่ะเนาะ กลับไปทำงานกันแล้วค่ะคันบ่แล้วบ่ไปก็ตกงานเด้อค่ะเด้ออย่าลืมเด้อ งานก็หายากอยู่เด้อค่ะถ้าเราเป็นงานประจำก็บ่แม่นว่า กินปีใหม่เพลินแล้ว ลืมงานประจำแล้วกลับไปแล้วเพิ่นเอาคนใหม่ทำแล้ว เสียดายเนาะค่ะเนาะบ่ทำ มา จิบกาแฟกับเอื้อยก่อนค่ะ <coughs> ทางบ้านเอื้อยตุ๊กตานี่ก็ช่วงปีใหม่ก็ ขับแล้วเอ่อเมาแล้วไม่ขับเนาะค่ะเนาะมันก็มีจุดตรวจอยู่นะคะตำรวจมันก็ตรวจเพื่อความปลอดภัยของประชาชนว่างั้นเถอะปะ ลางคนมันทั้งกินทั้งเหล้าทั้ง เบียร์เนาะค่ะเนาะแล้วมัน ขึ้นรถไปซิ่งเพราะว่าเราเมาก็โดนจับค่ะก็มีหลายๆค่ะทางทางบ้านเอื้อยเนี่ย เห็นข่าวเพิ่นบอกบอกมาว่างั้นเถอะปะ ก็ บ่ม่วนซาเนาะค่ะเนาะกินปีใหม่ก็ได้ไปเข้านำบ้านบ้านหลังใหญ่แม่นบ่ค่ะเพิ่นเอิ้น <laughs> ก็บ่ม่วนเนาะค่ะเนาะ จับไปหลายๆอยู่เด้อค่ะทางบ้านเอื้อยเนี่ย ตำรวจเพิ่นตั้งป้อมเป็นจุดเป็นจุดไป ก็มันเป็นตามหน้าที่ของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อัน รักษาความปลอดภัยให้แก่ประชาชนว่างั้นเถอะไป ถ้าว่าประชาชนนั้น บ่อยากให้โดนจับก็ ดื่มแล้วก็ไปเมือเรือนเนาะค่ะเนาะนิดๆหน่อยๆแล้วก็พากันเมือ ก็อันนั้นก็เป็นหน้าที่ของประชาชนเนาะค่ะเนาะ หน้าที่ของตำรวจก็ตรวจตราดูแลความปลอดภัย แต่ว่าถ้าโดนจับก็บ่ม่วนค่ะ ก็ขาดคนใดคนหนึ่งไปเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าครอบครัวเอื้อยตุ๊กตาบ่ได้เป็นดอกค่ะ ลูกหลานยังอยู่พร้อมหมดทุกคน <laughs> กินแล้วบ่ได้มีเพื่อออกค่ะพากันนั่งซุมกันหมดหมดมื้อซื่อๆม่วน ก็คือเอื้อยเว้าหลานชายก็เป็นดีเจอันเปิดเพลงให้เต้นนั่นแฮปปี้กันไปหมดค่ะ ทั้งผู้เฒ่าผู้หนุ่มผู้สาวเนาะค่ะเนาะก็อันนี้ก็การกินปีใหม่ประเพณีไทยๆแม่นบ่คะอ่ะเอาส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะอัดหลงหลายก็หลงยากค่ะ เพราะว่าเอื้อยอยู่นำป่า เน็ตพันก็มีล่ะค่ะ เน็ตพันก็ดี แต่ว่าการนั้นตอบรับทางเรือนเอื้อยมันบ่ค่อยเสถียรส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ อันขอบคุณหลายๆ แล้วก็ปีใหม่อันมีความสุขกันทุกครัวเรือนเด้อจ้ะเด้อ แล้วเอื้อย Tutaphafan ก็มีแต่ว่าขอบคุณที่ว่าสำหรับเพื่อนๆทุกคนที่ว่าเข้ามาเบิ่งคลิปกาแฟเนาะค่ะเนาะ ดื่มกาแฟที่ว่ายาวนานเป็นหลายปีแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆให้มีความสุขทุกคนเนาะค่ะเนาะ ปลอดภัยทั้งการเดินทางเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดเดินทางกลับบ้านก็ได้ สวัสดีค่ะ